สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดารโรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคน ครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย
ค่ะ ชื่อพี่เช่ค่ะ
น้องนุกค่ะ
วันนี้เรามากับชมรมค่ายอาสาพัฒนาชนบทมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะน้องหนู
ในโครงการอาสามอบไออุ่นค่ะ
เรานะคะเดินทางมาตั้งแต่เย็นวันที่ 29 นะคะเพิ่งมาถึงก็ข้ามวันข้ามคืนนะคะ ถึงเย็นวันที่ 30 ใช่ไหมคะน้องหนู
ค่ะแล้วเราก็จะกลับกันในวันที่1นะคะ
ใช่แล้วก็วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะแล้วก็คือรับบริจาคของนะคะ มาเนี่ยเห็นไหมของเยอะๆเลยเพื่อมา
เอาเสื้อผ้ามาบริจาคน้องๆค่ะ
ใช่แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการกีฬาแล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆนะคะ มาแจกน้องๆนะคะ ในวันนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นโรงเรียนท่านผู้หญิงสง่าอิงคุลานนท์นะคะ เป็นที่พักของเรานะคะแล้วก็ กิจกรรมของเรานะคะน้องนุ๊กมีอะไรบ้าง
ก็จะมีแจกของเด็กๆนะคะ เอาเสื้อผ้ามาแจกขอ่งเด็กๆ
ใช
อุปกรณ์การเรียนต่างๆ
ใช
มาแจก่เด็กในจะมีกิจกรรมในเย็นวันนี้ค่ะ
แล้วก็วันนี้จะเป็นคืนวันที่ 31 ก็คือจะเขาน์ดาวน์นะคะ แล้วก็เขาน์ดาวน์เนี่ยจะมีกิจกรรมกินเลี้ยงการแสดงของน้องๆ แล้วก็การแสดงของพวกเราชาวบ้าน
ชาวบ้าน
แล้วก็มีการจับฉลากนะคะ ซึ่งเนี่ย วันนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนของชมรมค่ายอาสาเนี่ยเราก็ภูมิใจมากที่ได้มาทำโครงการในครั้งนี้ น้องนุ่นรู้สึกยังไงคะ
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญข้ามปีเหมือนกันอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่ก็คือคนอื่นอาจจะไปเที่ยวที่อื่น หรือว่าไปเที่ยวปีใหม่พวกเราก็เที่ยวเหมือนกันแต่ว่าเที่ยวกึ่งทำบุญนะคะ บริจาคของก็นะคะวันนี้นะคะเราอยากฝากเยาวชนนะคะ วัยรุ่นนักศึกษาคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการของพวกเราเนี่ยเรามีหลายโครงการอย่างเช่นโครงการนี้โครงการปีใหม่ หรือว่าโครงการที่จะไปแบบปิดเทอมในช่วงปิดเทอมเนี่ยไปออกค่ายบำเพ็ญประโยชน์ สามารถสอบถามเราได้ที่ชมรมค่ายอาสาพัฒนาชนบทอยู่ที่ไหนคะน้องนุ๊ก
ก็อยู่ศาลาไทยนะคะ ข้างๆตึกหนึ่งที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ใช่สนก็คือสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ แล้วก็อยากฝากน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ เวลาว่างสามารถช่วยเหลือกันได้ แล้วก็ท่านไหนที่ใจบุญสุนทานสามารถร่วมบริจาคกับพวกเราได้นะคะน้องหนู
ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือไม่ก็สิ่งของเสื้อผ้าของใช้แล้วนะคะ แล้วก็เอามาบริจาคกับค่ายได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาหวังเขารอด้วยความแกร่ง ร้อนแรงจากครอบครัวมา หวังปริญญามหาวิทยาลัย อุดมการณ์อุดมความแกร่งโรคแรงน้ำใจจะแก้ไข ให้ความเป็นธรรมทุกชนทุกชั้นทั่วไป ไต่เต้ารับราชการยศต่ำคุณธรรมยังนำความอยากในใจเพื่อนฝูงอย่างไรกินได้รวยไปฉันไม่สนใจ จิตใจของคนต่ำสูงไม่เที่ยงเท่ากัน เขายังหวังสักวันว่าเพื่อนเขาจะกลับใจ อยู่ไปอยู่มาถึงจึงรู้ว่าโลกนี้คนดีมีน้อยเกินไปแค่คนไม่ชั่วไม่ต้องดีฉันยังไม่รู้อยู่ไหน เขาจึงมองย้อนไปถึงชีวิตในมหาลัย แล้วตั้งคำถามมหาลัยให้อะไรเรา ไม่ได้สอนให้เรียนแข่งขันอย่างคลั่งบ้าไม่ได้สอนคิดบ้าว่าเป็นคนเนื้อคนจบเห็นแก่ตนแต่งงานสืบพันธุ์แล้วตาย มหาลัยสอนไว้ให้เราเป็นข้าประชาชน ไม่ได้สอนให้เรียนแข่งขันอย่างคลั่งบ้าไม่ได้สอนคิดบ้าว่าเป็นคนเนื้อคนจบเห็นแก่ตนแต่งงานสืบพันธุ์แล้วตาย ไม่ได้สอนให้โกงให้กลอกกลิ้ง ไม่ได้สอนว่าเป็นเทวดา ไม่ได้สอนให้จบออกมาเหยียดหยามประชาชน ไม่ได้ให้ปัญญาเอาไว้คดโกงสังคม มหาลัยสอนไว้ให้เราเป็นข้าประชาชน ไม่ได้สอนให้จบออกมาเหยียดหยามประชาชน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเราโดยเฉพาะชมรมค่ายอาสาพัฒนาชนบทนะคะ ที่เป็นแกนหลักในการจัดตั้งโครงการในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณบุคลากรทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่เป็นนักศึกษาด้วยของชมรมค่ายอาสาพัฒนาชนบทมหาลัยธุรกิจบัณฑิต ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่มอบสิ่งของทั้งเสื้อผ้า ปัจจัย สิ่งสาธารณูปโภคต่างๆ มากมายนะคะน้องนก
และครั้งหน้านะคะ เราจะไปกันที่ไหนติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ได้ให้ปัญญา ไว้โกงสังคมมหาลัยสอนไว้ให้เราเป็นข้าประชาชน